ปรากฏว่าเขียดมันบ่ออกครับ ก็เลยเอาตับลองต่อครับ ดู ดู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  ดู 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 อืม นี่นี่ นี่โอ้โห โอ้โห นี่โอ้ตัวที่สองครับ โอ้เห็นวนอยู่ตั้งโดนให้จุดจัดจุดจัดอยู่ เงียเขียดว่ากินครับไม่กินตับครับมักตับหวานปะเทีย โอ้เต็มปากเต็มปากเต็มคำครับนี่ครับ ใช่สวยครับ ชึบชึบชึบ ชึบ <laughs> ปวดเหงื่อแป๊บหนึ่ง เอ๊บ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  โอ้ ขอบคุณวายกินเลิก <laughs> หันไหมหันไหมหันไหม อ้าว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  ชึบชึบ ผลงานที่สองครับโอ้ลากแล่นิ่มๆใกล้ๆครับเขียดเพื่อกิน เยี่ยมครับโอ้ ไม่กินเลิกเลย เดี๋ยวต้องเอาขี้มางัดตัวพูดออกมาได้เมื่อกี้นี่ ใส่สวยครับ ใส่กระลังงามครับ ใส่โล่เลยละมั้ง ตัวเป็นไงแม่ตัวนี้หน่อยไหมพ่อโล่บ่บุนี่มัน สามฉีดป่ะโอ้ย ปนบ่ยิ้มหย่อนนี่นี่ตักตัวใหญ่กว่านี้นะ เยี่ยมครับ มาแล้วครับผลงานที่สองครับโอ้ย หาหาผลงานที่สี่ที่หาผลงานบักสี่หาโลมันนั่นได้อยู่ เงียบหลาย